รีวิวเคสใสเหลืองช้าของ elago นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น hybrid นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกัน ตัวนี้ใช้งานจริงมาแล้วระยะหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคตรงน้ำหนักของเขานะคะ ไม่หนักจนเกินไป แล้วก็คุมตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็แน่นนะคะ เขาก็จะใส่ยากนิดนึง เพราะว่าค่อนข้างแข็ง เป็นยางที่ค่อนข้างแข็งนะคะ ตอนนี้โชว์ตัวเครื่องได้ดีค่ะ กระชับนะคะ แต่ว่าก็จะมีเป็นรอยขนแมวง่ายมากเลย แล้วก็อะไรที่แบบว่าเป็นเศษเล็กๆน้อยๆที่เราพยายามแบบเคลียร์หรือว่าเช็ดก่อนใส่เคสสุดๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงติดมาง่ายนะคะ ค่อนข้างเหนียวมือนะคะ ใช้งานง่ายไม่ตกหล่น ไม่ตกหล่นง่ายนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ